นกน้อยในกรงทอง ณ ราชสำนักของราชินีสุธิดา บทความนี้เป็นบทความสำหรับทุกท่าน อย่างไรก็ตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ณ สถานที่แห่งหนึ่ง ที่ระดับความสูงทะเลนับพันเมตร ข้างทะเลสาบขนาดย่อม และโอบล้อมด้วยเทือกเขาเอลป์ที่สูงตระหง่าน เป็นที่ตั้งของเมืองเองเกิลเบิร์กแห่งสวิตเซอร์แลนด์ เมืองนี้เป็นเมืองที่สวยจับจิตจับใจ ในฤดูหนาวซึ่งเมืองถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ เมืองนี้ก็มีพายุหิมะหอบพาหิมะมาเยี่ยมเยือนอยู่ตลอดเวลา ขณะที่ในช่วงฤดูร้อนก็มีคนเลี้ยงวัว พาเหล่าวัวโคขึ้นเดินไปบนทุ่งหญ้า บนเขาสูงเพื่อกินหญ้าหาอาหารกัน ท่ามกลางยอดเขาหิมะ บริเวณนั้นที่สะท้อนแสงแดดเป็นประกาย ประชากรถาวรที่อาศัยอยู่เมืองนี้ มีอยู่แค่ไม่กี่พันคน แต่เมืองเองเกิลเบิร์กหรือที่แปลว่าภูเขาแห่งนางสวรรค์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวปีนเขา และเล่นสกีที่เป็นที่นิยมมากๆ เมื่อ 4 ปีก่อนขอย้อนไป เมืองนี้ได้เป็นการต้อนรับแขกสุดเซอร์ไพรส์จากราชอาณาจักรไกลโพ้น ข้ามทวีปไปกว่า 5,000 กิโลไมล์ แขกร่วม 60 ชีวิตนี้ มีตั้งแต่คนรับใช้ แพทย์คนขับรถ พ่อครัว แม่ครัว เลขานุการ คนพาสุนัขนักดนตรี ไปจนถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย พวกเขาได้ย้ายเข้ามาอาศัยที่โรงแรมหรู สูง 7 ชั้น ขนาด 60 ห้อง ซึ่งโรงแรมวอลเดก โรงแรมนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2505 บนเนินเหนือเมืองแองเกิลเบิร์ก ซึ่งพร้อมด้วยวิวมุมกว้างของเทือกเขาเอลป์เมื่อมองจากระเบียงและสระว่ายน้ำ ระบบน้ำอุ่นที่หันไปทางทิศใต้ แขกเหล่านั้นยืนจ้องชั้นล่างสุด ทั้งชั้นพร้อมกับแปลงให้เป็นครัว เพื่อประกอบอาหารของพวกเขาเอง รวมถึงจองห้องประชุมอย่างถาวร เพื่อการรวมตัวพบปะสังสรรค์ระหว่างวัน สุธิดาจิตใจ อดีตพนักงานต้อนรับการบินไทย จอมพลหญิงแห่งกองทัพไทย และมเหสีของกษัตริย์ องค์วชิราลงกรณ์หรือแขกที่มายึดครองเองเกิลเบิร์กให้เป็นบ้าน อย่างไรก็ตาม เมื่อตอนครั้งแรกที่เธอมาอยู่ที่โรงแรมเบลเดกเธอยังไม่ได้เป็นสมาชิกราชวงศ์ด้วยซ้ำ ความสัมพันธ์ของเธอกับองค์วชิราลงกรณ์เป็นความลับต่อประชาชนชาวไทยเป็นเวลาหลายปี และราชสำนักก็ไม่เคยกล่าวถึงเธอ แต่สำหรับชาวเมืองเองเกิลเบิร์กมันชัดเจนกับพวกเขามาก ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีสถานะพิเศษ โดยเพราะเธอรายล้อมไปด้วยข้าราชบริพารจำนวนมาก รวมถึงวิธีการที่คนรอบตัวหมอบคลานเข้าหา หรือถวายคำนับเป็นพิเศษเมื่อเธอปรากฏตัว พฤติการเหล่านี้เป็นที่สนใจอย่างมากในประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยึดถือความเท่าเทียมมาอย่างยาวนาน ประชาชนชาวสวิสนั้น ยึดถือความเสมอภาค ไม่ก้มหัวให้ใครอย่างภูมิใจและเคร่งครัด สถานะพิเศษของสุธิดานั้นชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้นมาทันที เมื่อรู้ว่าแขกที่มาเยือนเธอนั้นยิ่งมีสถานะสูงส่งยิ่งขึ้นไปอีก วชิราลงกรณ์นั่นเอง กษัตริย์ไทยองค์นี้ชอบไปเยี่ยมเยียนเมืองพร้อมผ่านจำนวนมากเกินจำเป็น เข้าพักที่โรงแรมวาลเดก ด้วยจำนวนที่เกินกว่าโรงแรมจะรับได้ และชอบปั่นจักรยาน ในชุดเปิดเผยเนื้อหนังสุดๆ ซึ่งเป็นหนึ่งในรสนิยมอันเป็นที่รู้กันของเขา ข้าราชบริพารของเขาก็พาสุนัขพุดเดิ้ล เดินเล่นบนถนนเมืองเองเกิลเบิร์ก รวมถึงตัวเขาเองพร้อมด้วยสุธิดาก็ไปช้อปปิ้งเป็นบางเวลา จับจ่ายซื้อเครื่องประดับจำนวนมาก แน่นอน ว่าพฤติกรรมนี้ก็เป็นนิสัยที่ผู้คนคุ้นเคยกันดี ย้อนไปเมื่อ2 ปีก่อน ไม่มีวันก่อนวันพิธีขึ้นครองราชย์ของวชิราลงกรณ์ ก็ได้แสดงชุดแต่งงานกับสุธิดาที่กรุงเทพอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2562 ตั้งแต่นั้นมาเธอก็มีสถานะเป็นพระราชินีของประเทศไทย แต่สุดท้ายเธอก็ยังใช้เวลาส่วนใหญ่ ที่โรงแรมวาลเดกประเทศสวิตเซอร์แลนด์อยู่ดี เรื่องราวของว่าหญิงสาวจากหาดใหญ่นั้นกลายมาเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน จากนั้นไม่นานก็ผันตัวมาเป็นราชินีได้อย่างไร รวมถึงว่าแต่สุดท้าย ทำไมเธอกลับมาติดอยู่ในกรงทองล้อมรอบด้วยทัศนียภาพสวยงาม แต่ช่างห่างไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนว้าเหว ถูกจับตามองทุกย่างก้าวถูกทิ้งให้โดดเดี่ยวและเสื่อมเกียรติ ประวัติสุธิดาติดใจหรือนุ้ยเกิดเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2521 เธอเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางเชื้อสายจีนฮกเกี้ยนทางภาคใต้ของประเทศไทย เรียนมัธยมที่โรงเรียนในตัวเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา จากนั้นจึงเข้ามาเรียนจนจบปริญญาตรีด้านนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญปี 2543 หลังจากเรียนจบ ได้เป็นพนักงานบนเครื่องบินสายการบินเจแปนแอร์ไลน์ จากนั้นก็ย้ายมาอยู่การบินไทย ในปี 2546 ผู้จัดการสายการบินในตอนนั้นชื่นชอบหน้าตาและภาพลักษณ์ของเธอมาก จนถึงขนาดตั้งให้เธอเป็นพรีเซนเตอร์ใส่ชุดเครื่องแบบและแต่งเติมเต็มแน่น โพสท่าพนมมือไหว้เอาไปใช้ในงานโฆษณาสายการบิน รวมถึงนำมาทำเป็นภาพสแตนเท่าตัวจริงเอามาวางตั้งไว้หน้าห้องรับรองลูกค้าสายการบินไทยชั้นธุรกิจและชั้นหนึ่งทั่วโลก ข้อมูลอ้างอิงจากแหล่งข่าว ผู้ช่วยของวชิราลงกรณ์ซึ่งในขณะนั้น เป็นมกุฎราชกุมาร เห็นภาพในขณะนี้ระหว่างที่เดินทาง จึงแนะนำวชิราลงกรณ์ว่า อยากให้เขาได้พบกับนุ้ยแน่นอน หนึ่งในวิธีเจริญก้าวหน้า และได้รับความไว้วางใจจากกษัตริย์คนนี้ นั่นก็คือการแนะนำผู้หญิงใหม่ๆ ที่ถูกใจเขานั่นเอง ในประเทศไทยช่วงนั้น วชิราลงกรณ์ก็มีชื่อเสียงที่ไม่ดี เกี่ยวกับความบ้าผู้หญิงและความโหดร้าย วชิราลงกรณ์หย่ากับสมสวลี ลูกพี่ลูกน้องภรรยาคนแรกของเขา เมื่อปี 2521 จากนั้นก็ไปแต่งงานกับยุวธิดาผลประเสริฐหรือเบนอดีตดาราหญิง ทั้งคู่มีลูกด้วยกัน 5 คน ในช่วง 10 ปีถัดมา แต่ในปี 2536 ก็ได้พบรักใหม่กับผู้หญิงคนใหม่ศรีรัตน์สุวดี อดีตหญิงบริการกลางคืนที่ธนบุรีคาเฟ่ เธอกลายเป็นคนโปรดของเขาอย่างรวดเร็ว วชิราลงกรณ์จึงขับไล่ยุวธิดา และลูกชาย4 คนออกนอกประเทศในปี 2539 และก็แต่งงานกับศรีรัตน์อย่างเงียบๆในปี 2544 ทั้งคู่มีลูกด้วยกัน1 คน นั่นก็คือองค์ทีปังกรในปี 2548 และในทุกการแต่งงานขององค์วชิราลงกรณ์เขาก็มีข้อความกำหนดว่าภรรยาต้องให้เขามีเซ็กกับผู้หญิงคนอื่นมากเท่าที่เขาอยากจะมี ในอดีตช่วงศตวรรษก่อนหน้านี้ กษัตริย์ไทยสามารถตั้งฮาเร็มที่ประกอบไปด้วยพระราชินีและสนมจำนวนมากได้ วชิราลงกรณ์เชื่อว่า ท่านก็มีสิทธิ์องค์กรแบบนั้นได้เช่นกัน นอกจากนี้ก็ยังขึ้นชื่อเรื่องเป็นนักล่าผู้หญิง สามารถสั่งให้นำตัวผู้หญิงเข้าไปหาเขาได้เสมอ ไม่ว่าผู้หญิงเหล่านั้นจะเต็มใจหรือไม่ และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่องค์วชิราลงกรณ์ได้พบกับสุทธิดา ในตอนนั้นถึงแม้ว่าศรีรัตน์จะดามใจเขาให้มีนางบำเรอได้เท่าที่เขาต้องการ แต่ณจุดนั้นเขาได้เบื่อศรีรัตน์ไปแล้ว ความสนใจของเขาจึงพุ่งไปที่สุทธิดาอย่างรวดเร็ว ในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2550 องค์วชิราลงกรณ์ตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่แคว้นบาวาเรีย เขาใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่นั่นตั้งแต่นั้นมา และแน่นอนว่าเขาก็พาสุธิดาไปด้วย มีเหตุผลหลายอย่างที่คาดการณ์ว่าทำไมถึงได้ย้ายไปอยู่เยอรมนี ในช่วงเวลาส่วนใหญ่ องค์วชิราลงกรณ์นั้นหมดเวลาไปหลายชั่วโมงกับการบินเล่น ด้วยโบอิ้ง 737 ทริปกินเที่ยวช็อปเป็นที่เลื่องลือในบาวาเรีย และกระชอนไปทั่วโลก ก่อนจะดังไกลไปถึงห้างข้าราชบริพารจะต้องไปที่ห้างก่อนเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อย รวมถึงความสะอาดของห้องน้ำ จากนั้นก็จะเดินทางมาถึงพร้อมด้วยข้าราชบริพารเพื่อที่ จะซื้อของที่ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มีความเจาะจงอะไรอย่างไรก็ตาม ก็ดูสนใจรูปปั้นกระเบื้องเป็นพิเศษ และหลายครั้งที่ซื้อรูปปั้นพวกนี้นับร้อยตัวพร้อมกัน และในที่สุดในปี 2557 วชิราลงกรณ์ก็ได้หย่ากับหม่อมศรีรัตน์อย่างเป็นทางการ และกักบริเวณเธอไว้ที่บ้านในราชบุรี รวมถึงสั่งจำคุกญาติของเธอจำนวนไม่น้อย ในจำนวนของคนที่ถูกจองจำนั้น รวมถึงพ่อแม่ของเธอด้วย พี่น้องของเธอทั้งสี่คน รวมไปถึงพงษ์พัฒน์ ฉายาพันธ์ อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ซึ่งเป็นลุงของศรีรัตน์ และเคยเป็นผู้ที่ดูแลเครือข่ายอาชญากรรม ในนามของวชิราลงกรณ์เอง อย่างไรก็ตามการสิ้นยุคของศรีรัตน์นั้น ไม่ได้ทำให้ตำแหน่งของสุทธิดามั่นคงขึ้นแต่อย่างใด เพราะว่าความป่วยไข้ของพ่อแม่ของวชิราลงกรณ์นั้นทำให้พวกเขาคุมวชิราลงกรณ์ไม่ได้อีกต่อไป ก่อนหน้านี้เขาเป็นคนเจ้าชู้ แต่ตอนนี้เขาพร้อมที่จะเริ่มสร้างฮาเร็มของตัวเอง เยี่ยงบูรพกษัตริย์แล้ว และที่แย่ไปกว่านั้น ตอนนี้เขาติดใจผู้หญิงใหม่คนหนึ่ง นิรมนอุ่นพรงหรือก้อย อดีตพยาบาลที่กลายมาเป็นคนโปรดของเขาอย่างรวดเร็ว วชิราลงกรณ์ได้ก้าวขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่ 10 ของประเทศไทย เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2559 หลังจากการเสด็จสวรรคตของภูมิพล แต่การตัดสินใจของเขาเองก็ทำให้รัฐบาลทหารที่รับหน้าอยู่ต้องลำบาก เขาบอกว่าเขาต้องการไว้ทุกข์ให้กับพ่อของเขาเป็นเวลา 3 เดือน แล้วค่อยกลับมาทำกรณียกิจต่างๆ แล้วก็บินกลับเยอรมนีทันที ด้วยความที่ตอนนี้ไม่มีใครที่จะคอยควบคุมได้ เขาก็เริ่มใช้ชีวิตแฟนตาซีแบบที่เขาฝันถึงมานานแล้ว วชิราลงกรณ์และข้าราชบริพารก็สละจากโรงแรมที่สนามบินมิวนิกที่ซึ่งตอนนี้ถูก rebrand เป็นโรงแรมฮิลตันและย้ายไปที่โรงแรมแซนินไบเคิลในเมืองกามิสพาทิงเคอร์เช่นในแคว้นบาวาเรียเยอรมนี ผู้หญิงในฮาเร็มของวชิราลงกรณ์แต่ละคน จะได้รับชื่อพระราชทานพิเศษ เพื่อบ่งบอกว่าเป็นผู้จงรักภักดีต่อเขา ก้อยซึ่งเป็นเสมือนสมาชิกกิตติมศักดิ์ของฮาเร็ม ก็ได้ชื่อใหม่ว่าสินีนาฏวงศ์วชิรภักดิ์และนางบำเรอคนอื่นๆในฮาเร็ม ได้รับนามสกุลสิริวชิราภักดิ์ไม่แปลกใจนักที่สุธิดาจะไม่พอใจเรื่องนี้ เธอไม่ได้อยากเป็นคนที่หนึ่งในหญิงสาวธรรมดาในฮาเร็มของวชิราลงกรณ์ที่โซนแนนไบเคิลและในที่สุดสุธิดาก็ถูกส่งให้ไปอยู่ที่อื่นแยกไปจากวชิราลงกรณ์เธอโดนย้ายไปอยู่ที่แองเกิลเบิร์กแล้ววชิราลงกรณ์ค่อยไปเยี่ยมหาเธอเป็นครั้งคราว สุธิดาเริ่มถูกทิ้งให้ โดดเดี่ยว ตกที่นั่งเดียวกับศรีรัตน์เมื่อก่อนหน้านี้แล้ว แหล่งข่าวภายในราชสำนักของสุธิดาที่เองเกิลเบิร์กบอกว่า ชั้น 7หรือชั้นบนสุดของโรงแรมไวเดสถูกเช่าเหมาชั้นให้สุธิดาและคนรับใช้คนสนิท รวมถึงเป็นที่ให้วชิราลงกรณ์มาพักด้วย ขณะที่ข้าราชบริพารในตำแหน่งสูงๆคนอื่นจะอาศัยอยู่ที่ชั้น 6และพนักงานโรงแรมถูกสั่งห้ามไม่ให้ย่างกรายขึ้นไปที่ชั้น 7เป็นอันขาด และจากข้อมูลยังบอกอีกว่า สุธิดานั้นใจดีกับเจ้าหน้าที่ของเธอ และเป็นมิตรกับผู้คนที่เธอพบที่แองเกิลเบิร์ก เธอมักใช้เวลาลงมาพูดคุยสังสรรค์กับเจ้าหน้าที่อยู่ที่ชั้นหนึ่ง ซึ่งถูกจองไว้ให้กลุ่มคนไทยเหล่านี้ได้พบปะกัน ตอนพระราชินีอยู่ที่แองเกิลเบิร์ก เธอจะมีคนอยู่กับเธอด้วยประมาณ 60 คน ฉันบอกได้ว่าพระราชินีเป็นคนติดดิน และรับรู้ได้ว่าเธอชอบพูดคุยกับคนธรรมดาทั่วไป และเธอก็ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่ของเธอต้องเจอปัญหา ซึ่งสถานการณ์ทุกอย่างก็ปกติดี ตราบใดที่เธออยู่ที่นี่ โดยไม่มีวชิราลงกรณ์เมื่อไหร่ก็ตามที่วชิราลงกรณ์มาเยือน เมื่อนั้นสักจะกลายเป็นความกระอักกระอ่วนไม่สบายใจ ถึงแม้เองเกิลเบิร์กนั้นจะอยู่ห่างจากกามิสพาร์ตินเคอร์ซึ่งลงมาทางตะวันตกเฉียงใต้ เพียงแค่ระยะเวลาขับรถประมาณ4 ชั่วโมงครึ่ง แต่วชิราลงกรณ์นั้นไม่เคยจะขับรถมา เขาจะขับเครื่องบิน 737 ลำโปรดของเขาจากมิวนิกไปที่ซูริก จากนั้นซึ่งจะนั่งรถและเครื่องขบวนเสด็จขนาดใหญ่ ประมาณชั่วโมงครึ่ง ลงมาที่แองเกิลเบิร์ก ในตลอดปีนั้นวชิราลงกรณ์ไม่ได้มาแองเกิลเบิร์กบ่อยครั้ง ซึ่งช่วงที่เขาไม่อยู่นั้น บรรยากาศโดยรวมในหมู่คนที่นั่นก็ดีขึ้นมาก แต่อย่างไรก็ตาม สุธิดานั้นก็ยังแทบไม่เคยมีอิสระเลย สุธิดาถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเธอจะทำอะไรหรือไปที่ไหนวชิราลงกรณ์จะรับรู้ความเคลื่อนไหวเสมอ ดังนั้นเรียกได้ว่าเธอถูกจำกัดชีวิตอยู่แต่ในโรงแรม เป็นนักโทษที่อยู่ในคุกแสนสวย และเมื่อใดก็ตามที่เธอเริ่มจะสนิทกับใครมากเกินไป พวกเขาเหล่านั้นก็ยิ่งเสี่ยงที่จะถูกลงโทษ เธออยู่ในตำแหน่งพิเศษ ที่ถึงแม้ว่าเธอจะรายล้อมไปด้วยผู้คนหลายสิบและแทบไม่เคยต้องอยู่คนเดียว แต่เธอก็ต้องอยู่อย่างโดดนกน้อยในกรงทอง